สงครามการนองเลือดนะครับสงครามที่ถูกยกระดับขึ้นมานะครับหลังจากการตายของดราเคนเรามาพูดถึงประเด็นนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายก็หลังจากที่โตเกียวรีเวนเจอร์นะครับในตอนล่าสุดนี้นะครับได้มีการปล่อยออกมาเรียกได้ว่านะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตอนเลยนะครับที่มีกระแสมากๆเลยเพราะเนื่องได้ว่านะครับก็เป็นการสรุปอย่างชัดเจนแล้วล่ะครับว่าดราเคนนั้นนะครับอดีตรองหัวหน้าของแก๊งโตมันนั้นนะครับได้เสียชีวิตไปนะครับจึงทำให้มันก็เลยเกิดจุดพลิกผันนะครับมากมายแน่นอนต่อไปในอนาคตแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับดูเหมือนว่ามันจะเกิดสงครามครั้งใหม่แล้วนะครับกับสงครามการนองเลือดนะครับซึ่งว่ากันว่าจะเป็นสงครามนะครับที่มันจะหนักหน่วงนะครับยิ่งกว่าเดิมนะครับแน่นอนมันจะยกระดับนะครับจากก่อนหน้านี้มันจะเหมือน feel แบบนักเลงตีกันนะครับแต่จะกลายเป็นว่านะครับอาจจะเป็นการนองเลือดกันนะครับจนกลายเป็นอาชญากรกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับสามแก๊งใหญ่นะครับในยุคปัจจุบันนะครับที่ทาเคมิจินั้นนะครับได้ทำการย้อนกลับมาในอดีตแต่โอเคครับก่อนที่เรานั้นนะครับจะไปรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มเนาะก็ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่อย่างนั้นนะครับคุณจะพลาดความสนุกความมันนะครับของคลิปเวลาผมลงใหม่ๆแบบนี้เลยก่อนอื่นเลยนะครับจุดเริ่มต้นและการของสงครามการนองเลือดครั้งนี้นะครับมันก็มาจากการตายของดาเคนใช่ไหมจากที่ก่อนหน้านี้นั้นนะครับการต่อสู้ของสามแก๊งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคุอาระทันไดบามันและก็คันโตมันจิไคจะเป็นการต่อสู้นะครับเพื่อช่วงชิงแหละครับว่าใครนั้นนะครับหรือว่าแก๊งไหนจะเป็นแก๊งเบอร์หนึ่งในตองอูนะครับ feel แบบว่าจะเป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดเนื่องจากว่าในยุคสมัยนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นยุคสมัยของเซนโงคุนะครับก็คือจะมีสามแก๊งใหญ่นะครับที่คานอำนาจกันอยู่นะครับจึงทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เลยมีการนัดกันนะครับในการเจอกันเพื่อจะแบบว่าหาใครนะครับจะเป็นโนหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ number one เลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรานั้นนะครับก็พอพอจะรู้อยู่แหละครับว่าผู้ชนะนั้นจะเป็นใครนะครับเพราะว่าจริงๆต่อมาในอนาคตมันก็จะมีแก๊งใหม่ของไมกี้นะครับอย่างแก๊งบอลเทนนะครับซึ่งจะเป็นการรวบรวมนะครับเหล่าบรรดาดาวร้ายนะครับหรือว่าตัวเก่งๆนี่แหละของทั้งสามแก๊งไม่ว่าจะเป็นโรคุระทันไดบามันแล้วก็คันโตมันจิไคไว้ด้วยกันนะครับโดยมีไมกี้เป็นหัวหน้านะครับเป็นแก๊งบอลเทนแต่เมื่อทาเคมิจินั้นนะครับได้ทำการย้อนกลับมาในอดีตนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงเรื่องราวไปทั้งหมดจึงทำให้นะครับจากก่อนหน้านี้สงครามเหมือนกันแย่งกันเป็นที่หนึ่งใช่ไหมมันจะกลับกลายนะครับเป็นสงครามการนองเลือดนะครับที่แบบว่ารุนแรงไปมากกว่าเดิมแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าต่อให้นะครับดราเคนไม่ตายแล้วก็คนตายเป็นเซนจูเหมือนเดิมนะครับยังไงเนี่ยสงครามมันต้องถูกยกระดับไปมากขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วเป็นเพราะว่านะครับแน่นอนนะครับทางด้านของทาเคโอมินั้นนะครับก็คงจะไม่ยอมเหมือนกันนะครับเหมือนกับกรณีของดราเคนให้แบบว่านะครับคนของตัวเองต้องตายและยิ่งนะครับคนที่ตายเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นเซนจูใช่ไหม เซนจูนั้นนะครับเปรียบเสมือนเป็นน้องสาวของเขานะครับโอ้โหมันก็ต้องเลือดขึ้นหน้านะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยเผลอๆมากกว่าด้วยซ้ำจริงๆแล้วนะครับจุดกำหนดนะครับหรือว่าจุดหมายปลายทางการต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันถูกยกระดับมานะครับตามการคาดการณ์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าหนนี้เนี่ยมันจะรุนแรงมากกว่าเดิมเนาะเพราะว่านะครับจริงๆแล้วบรามันเนี่ยมันจะเป็นฝ่ายที่โกรธสุดๆหรือว่าอยากจะจัดการนะครับโรคุฮาระทันไดมากที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับพอดาเคนตายจึงทำให้นะครับแก๊งคันโตมันจิไคนะครับที่มีไมกี้เป็นผู้นำนั้นนะครับไมกี้มันจะต้องเดือดสุดๆเหมือนกันนะครับจึงทำให้สงครามมันก็เลยยกระดับนะครับความเข้มข้นไปมากกว่าเดิมนะครับจึงทำให้ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะเกิดการสูญเสียที่มันมากกว่านี้นะครับกว่าที่เรานั้นคาดคิดก็เป็นไปได้เพราะเราลองไปดูนะครับในอนาคตเนี่ยแก๊งบอลเทนใช่ไหมมันก็จะมีตัวเด่นๆนะครับของแต่ละแก๊งอยู่นะครับแต่ว่าในหนนี้เนี่ยไม่แน่นะพวกคาคุโจนะครับหรือใครที่อยู่แก๊งโรคุระทันไดอาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้นะครับ feel แบบไมกี้ตอนนี้ก็คงแบบว่าพานนะครับแล้วก็เดือดสุดๆเลยอีกไม่แน่เหมือนกันนะครับในสงครามครั้งนี้นะครับที่เรียกกันว่าเป็นสงครามการนองเลือดเลยเนี่ยไมกี้นั้นนะครับอาจจะเข้าสู่ dark mode นะครับหรือว่าด้านมืดของตัวเองแบบเต็มตัวเราจะได้เห็นไมกี้นะครับในเวอร์ชั่นฆาตกรเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับด้วยความที่ว่านะครับมันถูกยกระดับมาจากก่อนหน้านี้เขานั้นนะครับก็คือต้องสูญเสียนะครับคนข้างตัวหรือว่าคนที่เขารักเนี่ยแทบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับพี่ชายของเขานะครับหรือแม้กระทั่งน้องสาวนะครับอย่างเอ็นมาและล่าสุดนะครับอย่างเพื่อนรักของเขาอย่างดาเคนนะครับผมว่าโอ้โหมันเป็นโอกาสที่แบบไมกี้นะครับจะเดือดสุดๆเลยนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีโอกาสมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับทุกสิ่งอย่างมันบรรจบจบนะครับในการมาเจอกันแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมรู้สึกสงสัยอยู่นะครับและคิดว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอนก็คือไอ้พวกลูกกระจอกของโรคุระทันไดเนี่ยที่มันเอาปืนมายิงใช่ไหมคืออย่างแรกเลยเนี่ยที่สงสัยเลยนะครับคือไอ้เซาเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนบงการให้พวกนี้มาและมันมาทำไมนะครับอันนี้สิ่งสำคัญเลยและดูเหมือนว่าที่มันมามันอยากจะสร้างผลงานนะครับให้เซาเนี่ยได้เห็นว่าพวกมันนั้นนะครับแข็งแกร่งเพียงพอก็คืออยากจะอัปเกรดอะปกติอาจจะเป็นลูกกระจอกนะครับเบอร์เก้าเบอร์สิบอย่างนี้อยากจะขึ้นมาเป็นเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับก็คือต้องการจะสร้างผลงานมันอาจจะมีใครนะครับที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นลองคอมเมนต์เดามานะเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะพูดถึงคนคนนั้นนะครับขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาก่อนและเรานะครับจะพูดถึงประเด็นนี้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วใครกันนะครับอยู่เบื้องหลังเพราะผมเชื่อว่ามันมีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอนไอ้พวกนี้นะครับตอนแรกมันคงไม่กล้าพอนี่แหละครับในการจะใช้ปืนนะครับมามาจัดการนะครับพวกของเซนจูหรือแม้กระทั่งทาเคมิจินะครับซึ่งแน่นอนลูกหลงไปไปโดนดาเคนไงเพราะตอนที่มันยิงมันยังรู้สึกสั่นๆเลยนะครับมันไม่ใช่มืออาชีพไงเหมือนกับว่าเออแบบถูกยุยงมานะครับรับงานใหม่ๆมาซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจมากๆเลยแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับประเด็นในคลิปนี้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือศึกการนองเลือดที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้มันจะเป็นการยกระดับ เราอาจจะได้เห็นนะครับตัวละครใหม่ๆปรากฏขึ้นอีกนะครับและจะเป็นการเฉลยบางปมนะครับที่พวกเรานั้นสงสัยอยู่ว่าทำไมกันไมกี้นั้นนะครับถึงตั้งแก๊งใหม่ขึ้นมานะครับทำไมกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันยังดูเป็นปริศนานะครับที่รอนะครับคำตอบจากไมกี้อยู่หรือว่าแก๊งบามันนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยมีจุดมุ่งหมายอะไรแอบแฝงบ้างหรือเปล่านะครับมันดูแบบเออโลกสวยไปหรือเปล่าสำหรับแก๊งนี้พอดูเหมือนว่านะครับเซนจูนั้นนะครับก็ยังยึดนะครับในอุดมคติเดิมก็คืออยากจะเป็นโนหนึ่งนะครับไม่ได้แบบว่าอยากจะทำเพื่อล้างแค้นนะครับแต่ตอนตอนนี้เนี่ยอย่างตาเคโอมินั้นไม่เห็นด้วยแล้วนะครับเผลอๆในแก๊งบามันอาจจะแตกก็ได้นะอาจจะมีการทะเลาะกันต้องรอดูกันอีกทีนะครับซึ่งแน่นอนโอกาสนะครับที่แบบว่าเซนจูจะรอดในตอนเนี้ยผมบอกว่ามีนะแต่ว่าบางทีเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยมันชอบมีแบบว่าพอบอกว่าตัวละครรอดไปแล้วใช่ไหมและสักพักเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ว่าจริงๆเนี่ยมันจะต้องตายแบบนี้อีกนะและอีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือทาเคมิจินั้นนะครับที่มีพลังการมองเห็นอนาคตเราอาจจะได้เห็นนะครับการมองเห็นอนาคตของเขานะครับอาจจะมีใครต้องมาตายนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้อีกก็เป็นไปได้ซึ่งแน่นอนตามสไตล์ทาเคมิจินั้นก็คงจะต้องช่วยเหลือคนคนนั้นนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยทาเคมิจินั้นนะครับจะต้องนะครับดึงสติของตัวเองมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เนื่องจากว่าในตอนนี้นะครับก็สติหลุดไปแล้วนะครับหลังจากที่ดราเคนตายโอเคแหละเห็นไมกี้มายังเรียกไมกี้อยู่แต่เขานั้นจะพร้อมในการต่อสู้หรือเปล่านะครับการที่เขานั้นจะใช้ความถึกอึดทนของตัวเองอย่างเดียวนั้นก็คงจะไม่ได้แล้วเขานั้นนะครับจะต้องมีอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับโอเคแหละต้องใช้ประโยชน์นะครับจากการมองเห็นอนาคตของตัวเองนั่นแหละครับซึ่งจะต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับสงครามการนองเลือดที่เราจะเห็นต่อไปในอนาคตนี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะมีคนตายเพิ่มเติมหรือไม่นะครับและใครกันจะเป็นผู้ชนะฝั่งไมกี้จะเป็นผู้ชนะนะครับตามหน้าประวัติศาสตร์เดิมหรือไม่นะครับหรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ต้องมารอในการรับชมดูและเหมือนเดิมหากใครนะครับอยากจะรับชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับประเด็นไหนอย่างที่ผมบอกไปคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงนะครับประเด็นนะครับของตัวละครที่น่าจะอยู่เบื้องหลังนะครับการกระทำทั้งหมดนี้เดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของผมหรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ